สวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิกเรามาแลงกูเอกล้องสนามชนโคบ้านถามีลำในวันที่สิบสองนี้นะครับกูนี้นะครับเป็นการชนระหว่างโกโนดโลกดอกเทพพิทักษ์พยักนำใจหรือวายดอกข้องน้องเดียวกายโกซ่อต่อเดียวสมจิต จนกับลังซาดวันมีลาบตายาดวันมีโจกเรียกว่าไอ้โลกเปล่าโลกไพร่ดาวกระจายกล้องหนองภูมิบานซี่นักลิน หัวคนนี้จริงรางวัลหกขีดสมัยหกขีดเรามากวางประวัติแบบยอๆทางซ่องควาย โกโนโลกดอกเทพิทักษ์ พยักนำใจหรือวายดอกตัวนี้ก็ว่าเป็นหัวไม่นะสมาชิกจนประเภทแกล้งแรกนะประเภทแกล้งก็ไอ้เปืนป้าแล้วอ้วนโตนักๆนะสมาชิก สำหรับปีบีทันใดที่จะเล่นหัวจมหัว เรามีช่องทางให้ติดตามที่หน้าโปรไฟล์นะจมปลีก้าวปลีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสมาชิกเรามาวางประวัติของโกจนกันมั่งลาวสมาชิก โกลังซาดวันมีลาบตายาดวันมีโจก หรือว่าโลกปลายดาวกระจายตัวนี้ก็ว่าเป็นหัวไม่กันสมาชิกจนประเภทเย็นๆนะประเภทฝีมือไม่ก่อยปาตานะ จนประเภทเลี่ยมดีมีปลายยอดสมาชิกสำหรับหัวคนนี้ดีเจอดีสมาชิกใครจะอยู่ใครจะไปมีคำตอบนะสนามชนโคบานตามมีลำในวันที่สิบสองนี้นะครับห้ามพลาดสมาชิก สำหรับสมาชิกหรือว่าพีพีทันใดที่จะเล่นหัวชมหัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะก้าวพี่จมปลีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ